วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดปั๊บเลย ไม่ให้กูเตรียมตัวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับช่องจ่าต่อฮะ จะไปไหนกันวันนี้
นั่นน่ะดิพี่ตามมาเนี่ยจะไปไหน
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ที่ผมคิดไว้เลยนะ ผมจะพา FC ทุกคนไปกินแมวกันฮะ
เฮ้ย
วันนี้เราจะพาไปกินแมว บอกเลยแมวร้านนี้ อร่อยทีเด็ดนะฮะเดี๋ยวทุกคนบอกไอ้เหี้ยแมวจริงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับร้านอาหารครัวลุงแมวอยู่ที่ตลาดไทนะครับเป็นร้านอาหารป่าชื่อดังเลยเป็นเขาบอกว่ามี signature ปลาตัวใหญ่ๆ รสชาติเผ็ดๆเดี๋ยวเราไปกัน ฮะที่หลังอย่าเปิดอย่างนี้นะกูตกใจเหมือนกันเปิดประตูมาปั๊บเฮ้ยเปิดแล้วมึงนี่อยู่ช่องไอโอ๊ตมากไอโฟไปฮะไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงตลาดต้นไม้ในตลาดไทนะครับร้านอาหารลุงแมวนะครับอยู่ในตลาดไทในโซนต้นไม้นะครับอยู่ซอย 4ถ้าจำไม่ผิดซอย 4 ชัวร์
อันนี้พี่ไม่ต้องเปิดแมปเลยเหรอมา
ๆโหไม่ต้องเปิดแล้วตลาดไทผมชอบมาดูต้นไม้มาก่อนสมัยก่อน
มากับใคร
คนเดียวฮะเป็นคนรักต้นไม้ครับรักคนรักธรรมชาติรักเด็กรักธรรมชาติใช่แล้วนี่ครับนี่เจอเลยดีกว่าเจอแล้วครับอยู่ซ้ายมือเราเลย โอ้โหใช้คำเดียวว่าโหคนเพียบเลย สวัสดีครับสวัสดีฮะ ตั้งนานก็ฝนไม่ตกพอถึงร้านลุงแมวตอนนี้เราถึงร้านลุงแมวอาหารป่าอยู่ในตลาดไทนะครับตอนนี้ฝนตกแล้วแล้วก็ที่เปิดเราก็ สะอาดสะอ้าน เปิดตรงถังขยะคือผมก็ไม่เข้าใจตากล้องผมเหมือนกันที่เปิดอื่นเยอะแยะไม่เปิดมาเปิดตรงถังขยะอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่ามีอะไรแปลกๆในร้านลุงแมวที่เราจะสั่งกันวันนี้ครับเข้าไปกันดูกันนะไปฮะไปฮะ วันนี้ จะพาน้องๆสองคนมากินต้มยำปลาไหล โอเคไหม
ไม่เคยกินเลยต้มยำปลาไหล
เรามาต้มยำปลาไหลเป็นตัวนะครับต้มยำปลาไหลเป็นตัวแล้วก็เมนู signature เลยก็คือปลาหมอไทย
ใช่ค่ะชูชี
ชูชี ปลาหมอไทยชูชีต้มยำปลาไหลปลากระทิงทำอะไรได้บ้างครับ
ปลากระทิงจะเป็นย่างแล้วจะเป็นต้มยำ
ต้มยำเหมือนกันมันจะสองต้มยำหรอวะ
อืมใช่
หรือปลาไหลจะเป็นอย่างอื่นผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ด ปลากระทิงต้มยำกบทอดกระเทียม ผัดฉ่าเก้ง แล้วก็ทอดมันปลากาย นี่ครับเอาแค่เมนูนี้คือเพราะว่าร้านของพี่แมวหรือลุงแมวเนี่ย จานใหญ่
ใช่
เป็นจานใหญ่หมดเลยแล้วเรามากันแค่3คนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ว่าจานจะใหญ่ขนาดไหนแล้ววัตถุดิบจะเป็นยังไงจริงๆเมนูของร้านลุงแมวเนี่ยจะไม่ได้มีเมนูตายตัวนะครับจะมีวัตถุดิบที่เขาหามาได้ถือว่าวันนี้มีปลาไหลมีปลาหมอมีปลาเนื้ออ่อนมีปลากดคาโบเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะขึ้นมานี่ครับขึ้นไปดูที่เมนูว่ามีวัตถุดิบอะไร หลังจากนั้นเราจะกินอะไรเราสั่งเขาได้เลย แล้วที่นี่เขาบอกเลยว่าอาหารจานใหญ่ เวลาสั่งอย่าสั่งเยอะนะครับ เพราะว่าอาหารเขาจานใหญ่ปลาหมอเนี่ยเขามาเป็นตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวันนี้สิ่งที่เราสั่งไปเมื่อกี้กี่อย่าง5อย่าง ดูที่จะเต็มโต๊ะไหมแล้วเรามากัน3คนน่าจะมีกลับบ้าน น่าจะมีห่อ น่าจะลำบากแล้วฮะแต่ไม่เป็นไรเพื่อแฟนคลับเพื่อ FC ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองรอดูกันว่า เมนูที่เราสั่งไปวันนี้จานจะใหญ่ขนาดไหนครับผม โอ้ตายไอตอนสั่งตอนหิวไม่คิด เป็นไง ทีมงานเรามีกัน3คนครับ เราอาหารที่เราสั่งวันนี้ทั้งหมด6เมนูFC ท่านใดที่อยู่บริเวณแถวนี้นะครับตลาดไทมาช่วยผมกินหน่อย ร้านลุงแมวอาหารป่านะครับอยู่ในตลาดไทโซนต้นไม้ผมบอกเลยอย่าสั่งมั่วสั่งซั่ว ดูชามดูจาน เป็นไง ปลาไหล นี่กี่โลฮะเนี่ยดูปลาไหลดิเนื้อฟูๆอันนี้คือปลาไหลสดๆเป็นๆนะครับแล้วทำใหม่ทุกจาน ชัดเจนอันนี้ปลาหมอไทย4ตัวผมว่า4ตัวนะ2โลต้องมีอ่ะดูดิ 2-3 โลอ่ะ เนี่ยดูตัวดิ โอ้ยต่อไปนี่ดูทอดมัน เมื่อกี้ผมเห็นทอดมันผมจะกลับบ้านอยู่แล้ว นี่ดูแผ่นทอดมันนี่นี่ดูหน้าผมนี่ดูแผ่นทอดมันนี่โอ้โหทอดมันปลากายครับใหญ่มากต่อไปนี่ครับ เก้งเนื้อเก้งเนื้อเก้งนี่เนื้อเก้ง เนี่ยเนื้อ ส่วนนี้ นี่เลยผมบอกเลยทีเด็ดหากินยากมาก นี่ ปลาหลดนะครับต้มยำปลาหลดแบบโบราณเลยดูเนื้อดูพริกดูปลา แกให้มาจัดจัด แกให้มาแบบโอ้โหทั้งตัว สบายใบมะขาม เอ๊ะโฟเราสั่งอันนี้ไปด้วยเหรอ
ไดโนเสาร์ทอดกระเทียม
เราสั่งโดสาก็เทียมอ่ะอันนี้มั่นใจว่าเป็นกบเหรอฮะ ลูกขาดูหน้า ใหญ่กว่าน่องไก่อ่ะใหญ่กว่าปีกบนน่ะใหญ่มากครับจานใหญ่มากแล้วก็เทียมหอมมาก ผมน้ำลายแตก น้ำลายแตกจริงๆมา ลองชิมกันเลยดีกว่า มาเริ่มต้นกับ เดี๋ยวก่อนนะขอข้าวนะผมกลัวข้าวสักนิดนึง
น้ำต้องพร้อมนะ
อย่างแรกครับปลาไหล นี่ เดี๋ยวผมลองกินเปล่าๆก่อน กลืนน้ำลายเลย ชิ้นใหญ่ เนื้อเด้ง สู้ฟัน ไม่มีกลิ่นคาวใดๆทั้งสิ้นรู้เลยว่าปลาไหล สดใหม่แน่นอน ดีแล้วก็ ปลาไหลเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มาก ประมาณเนี่ยประมาณสักสองผมไม่ถึงดิประมาณนี้ ประมาณ ดู แล้วสมุนไพรเขานะเยอะมากหนึ่งจานเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวเราคิดดูอะ เยอะขนาดไหน อย่าคิดว่าผักเยอะนะครับ นี่ ผักมีเท่านี้ที่เหลือตักมันก็เจอปลา แล้วก็หลักการดูปลาไหลที่ สด ง่ายๆเลยเนื้อเขาจะฟูๆเห็นไหม เป็นร่องๆไม่มีสีขาวซีดจะเป็นสีแบบนี้เลยคือปลาไหลที่สดๆนี่ ดี อร่อย ถูกใจ ไม่ได้แบบกินไม่ได้อะคือแบบอร่อย ไปเนื้อเก้ง โหเนื้อเก้งว่ะ เอาเผ็ดๆไปก่อนเอาที่เด็ดก่อน ไป เนื้อเก้งรสชาติจะไม่เหนียวเท่าเนื้อ ตัวเนื้อเขาจะค่อนข้างนุ่ม มีกลิ่นเขาเรียกอะ มันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เขาอะไม่ใช่มีกลิ่นสาบอะไรนะ เอกลักษณ์เขาเลย แล้วหอมเครื่องเทศ กัดเข้าไปนุ่มๆ อารมณ์แบบ คุณกินเขาเรียกเนื้อโคขุนน่ะ แต่อันนี้อร่อยกว่า อร่อยมากที่เด็ด สะใจว่ะ บอกเลยสะใจ คลิปนี้ตลกไม่เอานะไม่เอาตลกผมจริงจังฮะผมเล่นจริงจังเลย
เอาจริงจังเลยฮะ
อร่อยอ่ะ มาฮะปลาเกนแตก ไม่เห็นนะ ต่อไปมาดูปลาหมอ ที่ผมบอกเมื่อกี้ ดูเนี่ย ดูตัวเนี่ย นี่ปลาหมอเนี่ย ผมจะไม่ยกตัวนะครับเดี๋ยวกินไม่หมด ดูเนื้อก่อน ตักเนื้อเลย อันนี้ช้อนเป็นผมใช้ช้อนกลางนะไม่ได้ใช้ แล้วมันนะโอ้โหตรงช่วงท้องมันมาก เป็นปลาหมอยักษ์นะครับ ไปแกไปหาที่ไหนมาวัตถุดิบนะนี่มาฮะ ลองชิมกัน น้ำแกง กูฉี่กันนัวๆมีความเผ็ด ไม่มาก รสของกะทิ มันนัวเลยมันทำให้แบบเผ็ดเผ็ด มันหวานหวานนิดหน่อยไม่ได้หวานเยอะนะครับหวานนิดเดียว เนื้อปลานุ่มเด้ง บอกเลยสามเมนูที่กินเนี่ย ยังไม่มีเมนูไหนด้อยเลย อร่อยทุกเมนูต่อไปฮะนี่ให้ดู นี่หนึ่งตัวหั่นเป็น3ท่อนอ่ะคิดว่าปลาหลดจะยาวขนาดไหนอันนี้ไม่ใช่ปลาหลดอันนี้เป็นปลากระทิงเนี่ยผมพูดผิดไปแกปลากระทิงครับปลากระทิงลายจะออกไอ้ลายหน่อยปลาหลดจะไม่มีลาย แล้วดูน้ำต้มยำนะครับสีของต้มยำ พริก นะครับโอ้โหแบบเด็ด เดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวผมขอลองซดน้ำก่อนผมว่าน้ำเขาที่เด็ดแน่ๆ หอมพริกขั่ว หอมสมุนไพร หอมแล้วสิ่งที่หอมในต้มยำของปลากระทิงเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะเนื้อปลากระทิงย่าง
เขาย่างก่อนใช่ไหมพี่ค่อยมา
เขาย่างก่อนครับนี่เขาย่างเลยย่างจนหอมเลยอะเนื้อเนี่ยจะมี texture หน่อยคือจะค่อนข้างเหนียวเหนียวเด้งเด้ง นะฮะตักแต่ยังเด้งเด้งเนื้อใสๆเนี่ย เนื้อดี เด้งๆหน่อยฮะต่างจากปลาไหลนะเมื่อกี้ปลาไหลตัวใหญ่เนี่ยคือนุ่มๆฟูๆอันนี้จะออกเด้งๆ เด้ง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 ว่ะ
<laughs> คนละร้านคนละร้าน
ก็คนละหลัง <coughs> โอ้ย
แตก
จัดจ้านมากจัดจ้านมากตัวย่าง มันทำให้ ตัวปลากระทิงอ่ะหอม แล้วมีรสชาติเลยอร่อยครับอร่อย สะใจผมบอกเลยสะใจมาต่อไป
พักได้พี่พักได้ไหม
ได้ยาวๆได้สำหรับต่อยาวๆนะไม่ต้องพักนี่ ทอดมันที่เรารีวิวแบบนี้ เดี๋ยวก่อนให้ดูข้างเนื้อข้างในก่อน เขาทอดเป็นยังไง เหนียวหนึบ ดูเนื้อเป็นไง มันหนึบมาก หนึบ หนึบเหมือน นี่คือปลากรายแท้ๆปลากรายที่แบบหนึบมากๆ มีรสชาติเผ็ดในตัว ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะตอนนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย เด็ด อยากให้ทุกคน แบบได้ชิมอ่ะโหมันอร่อยจริงอ่ะ
คนดูน่าจะได้กลิ่นอะไรเงี้ย
อยากให้ได้กลิ่นอยากให้ลองชิม แนะนำเด็ดนะอาหารป่า นี่
น้องไก่
อันนี้ดีกว่า กระเทียมหอมมาก ลองชิมก่อนขออนุญาตใช้มือนะฮะอันนี้ใช้มือได้เมื่อกี้ผมหยิบไปละนี่ โห ใครชอบกินกบ มาร้านนี้ บอกให้มาร้านนี้ มาลอง อื้อหือ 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 ผมบอกกันเนี่ย คือเด็ด อื้อหือ กรอบนอก นุ่มใน คือกัดเข้าไปแบบกรอบแล้วข้างในนุ่ม อื้อหือ อื้อหือ
ASMR
ที่เด็ดอะผมบอกเลย ชิมเมนู6อย่าง
จ่าต่อมาแล้วครับ